れるのさ。覚えてないこともたくさんあっただろう。誰も彼もシルエット大事に。
พบกับผมนายซีโร่เอ้ยไม่ใช่สิ xZeoTox นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำแบนเนอร์ Minecraft สวยๆนะครับ ก็เป็นเทคนิคที่ผม ก็บางทีผมอาจจะคิดค้นเทคนิคใหม่ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ก็นะครับ ผมจะมาสอนทำเลยนะครับขั้นตอนแรกนะครับ คุณก็ต้อง นะทำให้ตัว skin ของคุณ สวยก่อนเลยนะครับ นี่ นี่ เนี่ยครับ ก็กดไปตรงนี้นะครับ เนี่ย กดไปเลย แล้วก็กดช่องที่สามนะครับ แล้วมันจะมี ตารอบนี้นะครับ ให้คุณกด เลขบวกเอ้ยตัวบวกนะครับ แล้วก็กดช่องที่สามเหมือนเดิมครับ แล้วก็มา ตรงเอฟเฟกต์นะครับ ตรงนี้นะครับ เลื่อนมาตรงนี้นะครับ นี่ครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็จากยี่สิบให้ปรับเป็น นี่รับหนึ่งนะครับ แล้วก็กดติ๊กถูกไป แล้วก็มากดอีกนะครับ นี่ครับ แล้วก็ให้เรา ปรับตรงนี้เป็นศูนย์นะครับ ตรงนี้ก็เป็น ยี่สิบห้าหรือยี่สิบก็ได้นะครับ แล้วตรงนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมเลย นี่ครับ ตรงนี้ความจริงไม่จำเป็นต้องปรับก็ได้นะ ได้แล้วนะครับ แล้วก็ให้คุณ กดไปอีกนะครับ แล้วก็มาตรงเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ นี่กดช่องที่สาม แล้วก็เอาตัวนี้นะครับ ติ๊กถูกไปเลย ไม่ต้อง ปรับอะไรมันมาก แล้วก็ให้คุณปรับเป็นตัวนี้นะครับ อันนี้ผมจะปรับเป็นห้าสิบ แล้วก็ คัดลอกอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่นะครับ เข้ามาเอฟเฟกต์เหมือนเดิมครับ แป๊บนะครับ ผมกำลังจะเข้าแก๊งครับ นี่ครับ แล้วก็มาเอาวันนี้นะครับ กดไปเลย กดติ๊กถูกไป แล้วก็กดตรงนี้นะครับ อุ้ยไม่ใช่ตรงนี้นี่ คัดลอกอีกรอบก็ได้นะครับ เดี๋ยวปรับให้เป็นยี่สิบห้าดีกว่า อุ้ย เป็นไรวะ อืม อ๋อ เข้าใจแล้วครับ นี่เราปรับผิดอันนะครับ โอเค โอเค แล้วก็ปรับตรงนี้เป็นห้าสิบเหมือนเดิม อันนี้จะทำตามผมก็ได้นะครับ แล้วก็ให้คุณกดตัวบวกอีกนะครับ แล้วก็มากดตรงนี้นะครับ อันที่สอง สร้าง layer เปล่านะครับ แล้วก็มาตรงที่ ที่มันเป็นไล่สีนะครับ กดไปเลยนะครับ เอาอันนี้นะครับ นะครับ เอาอันนี้ครับ ก็ตรงนี้ปรับตามใจชอบนะครับ
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true.
โอเคครับ แล้วก็มาที่ช่องเดิม นี่ครับ แล้วก็ได้แล้วนะครับ แล้วก็คนมาที่อันนี้อันเดิมครับ เนี่ยครับ แล้วก็มาเอาอันที่สองครับ สังเกตว่าจุดไข่ปลามันจะออกนะครับ แล้วก็กดสร้าง layer เปล่าๆเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กด add เหมือนเดิมนะครับ นี่เอาอันนี้ กดติ๊กถูกไปเลย แล้วก็มาที่ตัว skin แล้วก็เอาที่สามเหมือนเดิมนะครับ การสอนก็อาจจะเร็วไปหน่อยนะครับ ก็ย้อนกลับไปดูได้นะครับ กดลบมันนะครับ กดไปเลยนะครับ แล้วก็มาตรงเอฟเฟกต์ใหม่นะครับ มาช่องที่หนึ่งครับ แล้วก็มาตรงกราฟนะครับ ปรับเป็นห้าสิบหรือว่าอะไรของคุณก็ได้นะครับ แต่ผมห้าสิบนะครับ นี่ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ก็ได้แล้วครับ แล้ว ตรงนี้ก็ สามารถใช้แท็กของผมได้ครับ นี่นะครับ แท็กของผมนะครับ นี่ผม ผมชอบใช้อันนี้นะครับ ก็ กดคัดลอกอันนี้เลยครับ ก็ถือว่าสอนใช้นี้ด้วยนะครับ แล้วก็กดในนี้ไปเลยถ้าคุณเซฟแล้ว อืม แล้วก็ มาที่ดินสอใหม่นะครับ แล้วก็กดวางนะครับ กด พีซ เลย นี่ ใครจะทำแบบผมก็ได้ มันจะได้ตรงนี้จะได้โล่งๆ ได้แล้วนะครับ ปรับเป็น ตรงนี้นะครับ ปรับแล้ว แล้วก็มาตรงนี้ต่อนะครับ กดเลย ปรับเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็เอาเป็นสีผมของสี เอาเป็นสีผมของตัวสกรีนครับ นี่ไม่ต้องตกใจนะครับ กดนี่ไปเลยนะครับ แค่นี้ก็สวยแล้วนะครับ นี่ แล้วก็เอาใหม่
It's me. I was wondering if
วางไปเลย
all these years you'd like to me to go over
ได้แล้ว
everything. They say the time's supposed to heal
แล้วตรงนี้ก็ ผมขอทำอะไรบางอย่างก่อน
Can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we We're younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a difference between us and a million miles. Hello from the other side. I must have called a thousand times to tell you I'm sorry for everything that I've done. But when I call you, never to tell you.
นี่ได้แล้วนะครับ ก็ทำอย่างนี้ไปอีก ไปอีกตัวหนึ่งนะครับ ของสกินนะครับ ก็ขอตัดคลิปนะ